สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะมาสรุปเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาของวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมให้ฟังกันนะคะว่าละครเรื่องไหนปังสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับช่องสามช่องเจ็ดและก็ช่องวันสามสิบเอ็ดเดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ เริ่มจากทางช่องสามค่ะละครเรื่องสืบลับหมอระบาดค่ะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะออกอากาศเป็นสองตอนสุดท้ายโดยได้เรตติ้งตอนก่อนจบ สามจุดสอง และปิดตอนจบไปด้วยเรตติ้ง สามจุดหนึ่ง ค่ะมาถึงวันพุธพฤหัสนะคะเป็นละครเรื่องพรหมลิขิตค่ะออกอากาศเป็นตอนที่สามและสี่ค่ะได้เรตติ้ง หกจุดสอง และ หกจุดหก ค่ะส่วนละครที่ออกอากาศวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะคะก็คือละครรีรันเรื่องอย่าลืมฉันนะคะรีรันเป็นตอนที่สี่ ห้าและหกค่ะได้เรตติ้ง สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง และ สองจุดสี่ ค่ะทางด้านช่องเจ็ดค่ะเป็นละครเรื่องลมพัดผ่านดาวค่ะออกอากาศทุกคืนวันจันทร์ถึงพฤหัสนะคะเวลาสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งเป็นตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า และ สามสิบ ค่ะได้เรตติ้ง สองจุดสาม สองจุดสอง สองจุดหนึ่ง และ สองจุดสอง ค่ะส่วนเวลาสามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะเป็นละครรีรันเรื่องสารวัตรใหญ่นะคะรีรันเป็นตอนที่ สาม สี่ ห้า และ หก ค่ะได้เรตติ้ง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดหก และ หนึ่งจุดเจ็ด ค่ะและปิดท้ายเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะเป็นละครรีรันเรื่องเสาร์ห้าค่ะออกอากาศเป็นตอนที่หกค่ะเนื่องจากว่าวันเสาร์งดหนึ่งวันค่ะได้เรตติ้ง สองจุดห้า ค่ะ และสำหรับละครทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะเริ่มจากละครเรื่องพนมนาคาออกอากาศทุกคืนวันจันทร์อังคารค่ะเป็นตอนที่ สิบห้า และ สิบหก นะคะได้เรตติ้ง สองจุดสอง และ สองจุดเจ็ด ค่ะและแฟนละครช่องวันนะคะก็เตรียมพบกับละครชุดใหม่เรื่องชีวิตภาคสองโดยจะเริ่มตอนแรกคืนวันอังคารที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้แฟนละครช่องวันก็รอติดตามชมกันได้ค่ะส่วนละครที่ออกอากาศวันพุธพฤหัสนะคะเป็นละครเรื่อง วี ไอ พี รักซ่อนชู้ออกอากาศเป็นตอนที่ห้าและหกค่ะได้เรตติ้ง หนึ่งจุดเก้า และ หนึ่งจุดเจ็ด ค่ะ เรามาเทียบละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ ทางด้านช่องสามค่ะเป็นละครเรื่องเจ้าสาวบ้านไร่ค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด ได้เรตติ้งสูงสุดที่ ห้าจุดหก ในตอนที่ สิบหก เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาค่ะส่วนทางช่องเจ็ดนะคะก็เป็นละครเรื่องมนตราตะเกียงแก้วค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม ได้เรตติ้งสูงสุดที่ สามจุดสาม ในตอนที่ ยี่สิบสอง เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเช่นกันค่ะและทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะก็เป็นละครเรื่องไมโครโฟนม่วนป่วนรักออกอากาศเป็นตอนที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ค่ะได้เรตติ้งสูงสุดที่ ห้าจุดสาม ในตอนที่ สามสิบเอ็ด เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ เรามาจัดอันดับเรตติ้งละครสุดปังประจำสัปดาห์ละครเรื่องไหนปังสุดค่ะสำหรับละครหลังข่าวประจำที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมค่ะ อันดับที่สามค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือละครเรื่องพนมนาคาค่ะ ออกอากาศทางช่องวันสามสิบเอ็ดได้เรตติ้ง สองจุดเจ็ด ในตอนที่ สิบหก ค่ะ อันดับที่สองค่ะ ในสัปดาห์นี้มีละครที่เรตติ้งเท่ากันเป็นอันดับที่สองอยู่สองเรื่องค่ะ เริ่มจากเรื่องแรกค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้ว ก็คือละครรีรันเรื่องอย่าลืมฉัน ออกอากาศทางช่องสามค่ะ ได้เรตติ้ง สามจุดสอง ในตอนที่ห้าค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็เป็นละครเรื่องสืบลับหมอระบาดค่ะ ออกอากาศทางช่องสามค่ะ ได้เรตติ้ง สามจุดสอง ในตอนที่ สิบเก้า หรือตอนก่อนจบนั่นเองค่ะ และอันดับที่หนึ่งค่ะ ก็ยังคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วอยู่นะคะ ก็คือละครเรื่องพรหมลิขิตค่ะ ออกอากาศทางช่องสามค่ะ ได้เรตติ้ง หกจุดหก ในตอนที่สี่ค่ะ เรามาจัดอันดับละครเย็นก่อนข่าวสุดปังประจำที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมกันบ้างค่ะ อันดับที่สามค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือละครเรื่องมนตราตะเกียงแก้วค่ะ ออกอากาศทางช่องเจ็ดนะคะ ได้เรตติ้งสูงสุดที่ สามจุดสาม ในตอนที่ ยี่สิบสอง ค่ะ อันดับที่สองค่ะ ก็คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือละครเรื่องไมโครโฟนม่วนป่วนรัก ออกอากาศทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ ได้เรตติ้ง ห้าจุดสาม ในตอนที่ สามสิบเอ็ด ค่ะและอันดับที่หนึ่งค่ะ ก็ยังคงที่อยู่นะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ก็คือละครเรื่องเจ้าสาวบ้านไร่ค่ะ ออกอากาศทางช่องสามนะคะ ได้เรตติ้ง ห้าจุดหก ในตอนที่ สิบหก ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ไม่ทราบว่าตรงใจคุณผู้ชมบ้างไหมคะ ชอบเรื่องไหนมีความสุขกับการชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ